สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่มารีวิวค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA Corolla Altis นะคะพี่ๆค่ะ คันนี้เป็นปี 2011 ค่ะ ปี 2011 นะคะพี่ๆค่ะ เครื่องยนต์ 1.8 เบนซินนะคะ คันนี้ใช้น้ำมันเบนซินล้วนค่ะ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะคะ คันนี้รถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ สวยๆเดิมๆหน้าหลังเดิมๆนะคะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับค่ะ เดี๋ยวเรารับชมรอบๆคันเลยนะคะ สีสันสวยงามค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันนะคะ คันนี้เราขายที่ราคา 179,000 บาทนะคะ 179,000 ค่ะพี่ๆ ยางมิชลินปี 21 นะคะ ประมาณนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันนะคะพี่ๆค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านค่ะพี่ๆ เบาะหนังสีเบจไม่มีขาดค่ะพี่ๆค่ะ แผงประตูฝั่ง กระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ กระจกขึ้นลงได้ทุกบานค่ะพี่ๆค่ะ เบาะข้างหลังภายในสะอาดสะอ้านค่ะ ข้างบนก็สะอาดค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรา ไปรับชมประตูฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว E นะคะพี่ๆ หน้าหลังเดิมๆเลยนะคะ กระจกเดิมทุกบานค่ะพี่ๆ แผงประตูฝั่งซ้ายค่ะ คอนโซลสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ เป็นแอร์แบ็คคู่นะคะพี่ๆ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ มีติดตั้งกล้องมา เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ภาษี 69 นะคะพี่ๆขา มีคู่มือพร้อม เดี๋ยวเราไป ดู ห้องเครื่องกันค่ะ มีกุญแจ2ดอกนะคะ กุญแจรีโมท2ดอกค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว 155,000 นะคะพี่ๆขา 155,000 กิโลค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลย สวยสะอาดสะอ้าน แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องก็สวยๆเดิมๆเลยค่ะ สติ๊กเกอร์เหรียญ บาทเหรียญ5เหรียญ10อยู่ครบค่ะพี่ๆขา ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ฝั่งขวาค่ะ ฝั่งขวานะคะพี่ๆขาอันนี้ ฝั่งทางซ้ายค่ะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็กลับมาดูห้องเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สตาร์ทแล้วจ้าพี่ๆจ๋า เดี๋ยวหนูพาไปชมห้องเครื่องอีกครั้งหนึ่ง เครื่องนิ่งๆนิ่มๆเลยนะคะ เสียงเงียบมากค่ะพี่ๆ ออติสตัวประหยัดอึดทน ขับนิ่มสบายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างหลังกันบ้างค่ะ ข้างหลังก็สวยๆเดิมๆนะคะพี่ๆขาอันนี้ฝั่งซ้ายจ้า ฝั่งขวาจ้า มียางอะไหล่พร้อมนะคะ มีแม่แรง ซีลกาวเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้า พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ คันนี้เป็น TOYOTA Corolla Altis ปี 2011 ค่ะ คันนี้เราขายที่ราคาเพียง 179,000 บาทนะคะ 179,000 เท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ ได้รถสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ รถบ้านสวยๆเดิมๆ หน้าหลังเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะคะ เครื่องยนต์ 1.8 ไม่เคยติดแก๊สนะคะพี่ๆใช้น้ำมันเบนซินล้วนเลยค่ะ รถบ้านสวยเดิม ภาษี 69 พี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาดูรถทดลองขับได้ฟรีนะคะพี่ๆค่ะ รถของเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ อยู่เขตหลักสี่นะคะพี่ๆ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร 0991472099 นะคะ 0991472099 นะคะพี่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอฝากพี่ๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆ บ๊ายบาย